เห็นโทษของการเกิดเห็นโทษของความคิด เห็นโทษของอารมณ์ แล้วก็เห็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของความคิด ความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของอารมณ์ ต่างๆถึงเปลี่ยนไป เดี๋ยวก็ถูกใจมั่งบ่ถูกใจมั่งดีใจมั่งเสียใจมั่ง ถ้าเห็นโทษเห็น เห็นอารมณ์ของความคิดของตัวนี้นั่นนะ แล้วก็ถ้าทุกคนเห็นว่าถ้าเฮาฮักตัวเองจริงๆเฮาสิบ่ไป ทำลายเบียดเบียนไผเลยเด้ ว่าคือการกระทำตัวนี้โดยจิตโดยเจตนาโดยการคิดตัวนี้ ถ้าเฮาระลึกนึกถึงว่าการทำร้ายผู้อื่นก็คือการทำร้ายตัวเองนี่แหละ การลักของผู้อื่นก็ลักของตัวเองนี่แหละ การกล่าวตู่การใส่ร้ายการอิหยังก็แล้วแต่เบิดทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องสะท้อนคืนมาหาตัวเองทั้งนั้นเลย ถ้าเฮาเห็น ว่า ลึกเข้ามานะ ถ้ารักตัวเองจริงๆแล้วก็เมตตาตัวเองจริงๆแล้วก็มันจะไม่ไม่ไปทำร้ายใครเลยเด้ บ่ไปเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินเลย หาเครื่องอยู่ในตนเองบัดนี้ถ้าเฮารู้จักขนาดนี้แล้ว เฮาเข้าใจ ในความเป็นธรรมดาธรรมชาติของความเกิดขึ้น ของทุกสรรพสิ่งของความเปลี่ยนแปลง เคลื่อนย้ายไปสู่ความแตกความดับความสลายไป เฮารู้จักแล้วลงโตลงใจแบบบ่มีแนวถกเถียงกับ กับธรรมชาติอันนี้แล้ว เฮาก็หาวิธี อยู่ในตนเอง เฮ็ดจิตให้มันตั้งมั่น ในความรู้สึกอันเดียวอย่าหนีออกจากความรู้สึกเดียว บ่ไปเกี่ยวกับไผนี่เฉพาะตนโลด บ่ต้องไปแก้ปัญหาบ่ต้องไปอิหยังนั่นนี่กับไผเลย แต่ว่าถ้าฮักตัวเองมันจะบ่คิดทำลายเบียดเบียนผู้ใด ก็อยู่ในตัวเอง พยายามควบคุมความคิดของตัวเอง โดยการอาศัยวิธีการเพิ่นก็สอนให้ซุมื้อแหละ สอนมาก่อนแต่พวกพุทธเจ้าสอนมาบ่แห้งนั่นล่ะ เออทำจิตให้ตั้งมั่นในความรู้สึกที่เป็นหนึ่ง ในจิตตั้งมั่นในความรู้สึกที่เป็นหนึ่งจิตมันสิเห็นจิตของมันเองดอก มันสิเห็นความคิดของตัวเองเคลื่อนไปพุ่นเคลื่อนไปพีคือ คือคิดถึงบุคคลนั้นคนนี้สัตว์นั้นสัตว์นี้เรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วมันก็สิเห็นโทษไปในตัวของมันเอง โทษของการคิด โทษของความก่อเกิดอารมณ์โทษของการกระทำ กายวาจาใจ จังว่าให้ทุกคนหาเครื่องอยู่ให้ตัวเองซะ เครื่องอยู่ก็คืออยู่ในความรู้สึกอันเป็นหนึ่ง คำว่าสมาธินี่แปลว่าจิตตั้งมั่นมันต้องมีเครื่องตั้ง มันต้องมีโตตั้งก็เลยให้ตั้งอยู่บางองค์เพิ่นก็อยู่ กับลมหายใจ แต่อันนี้เป็นพื้นฐานที่ว่า ความจริงแล้วคนที่อยู่กับลมหายใจได้ มันก็ต้องมีอันอื่นเข้ามาปนคือเก่าก็เลยเอา ว่าบ่แม่นแค่ว่าสิอยู่ในลมหายใจดอกลมหายใจเป็นฐานเป็นบาทลมหายใจเป็นฐานใหญ่เป็นเครื่องนำเข้านำเข้าสู่เพื่อให้เกิดอาการปีติปราโมทย์ชาภคุโรให้ทุกคนอยู่ในชาภคุโรนี่แหละ ปราโมทย์ปีติอิ่มเอิบเบิกบานอยู่ในความรู้สึกของตนเองอย่าเปลี่ยนความรู้สึกนี้ไปอย่ากระจายความรู้สึก <coughs> วิธีมันก็มีอยู่แค่นี้ แล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายเป็นวิธีที่บ่ต้องมีพิธีกรรมอิหยัง แค่แล้วก็บ่มีผู้ใดมาบังคับเฮาได้พร้อมเฮาต้อง บังคับตัวเองสติเฮาต้อง ระลึกนึกเข้ามาอยู่ในความรู้สึกเดียวนี่แหละ คำว่า จิตตั้งมั่นจิตตั้งมั่นก็ตั้งมั่นอยู่ในฌานก็แปลว่าตั้งมั่นอยู่ใน สิ่งที่เป็นหนึ่งฌานแปลว่าเพ่งเพ่งอยู่ในความรู้สึกที่เป็นหนึ่งซะ นั่นแหละให้อยู่ให้อยู่เฉพาะอันนี้อันเดียว อยู่จนว่ามันชินแล้วมันก็สิเห็นดอก คำว่าอยู่จนชินคือความรู้สึกนี่ชิน ชินในความรู้สึกที่อยู่ในกาย เอาไว้กลางหน้าผากนี่แหละแม้นบางคนก็เคลื่อนไปตรงกลางหัวก็ช่างก็ให้รู้เป็นความรู้สึกอยู่ในกายบางคนก็อยู่ในระหว่างท่ามกลางอกก็มันอยู่ท่ามกลางอกนั่นแหละแต่ว่าเริ่มต้นฝึกมันต้องอาศัยลมนั่นแหละ ชินคือชินความรู้สึกอยู่ในกายอยู่หัวก็ตามอยู่หน้าผากก็ตาม อยู่กลางอกก็ตามเมื่อชินแล้วแม้กระทั่งความคิดมันจะคิดไปใช้ก็ช่าง เออนั่นแหละเพิ่นที่ว่า ความคิดนั้นถูกรู้นั่นเรื่องว่าจิตในจิตก็ว่าสติกำกับจิตก็ว่า แต่ว่าความรู้สึกบ่ไปเกิดกับสิ่งอื่น ความรู้สึกบ่ไปเกิดกับสิ่งที่ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่น เออบ่ได้ไปมีความรู้สึกกับรสชาติอาหาร เออบ่มีความรู้สึกกับ พอใจบ่พอใจในการกระทบทางกายอย่างเช่นร้อนอย่างเช่นหนาว เออ และอยู่จนชินซะก่อน ตอนแรกก็ให้มันตอนแรกก็เป็นธรรมดาถ้ามันคิดไปดึงกลับมาในความรู้สึกนี่มันคิดไปแล้วดึงกลับมาคิดไปแล้วดึงกลับมาเออจน คิดไปยาวๆหายแล้วเนาะหายความรู้สึกหายออกจากกลางหน้าผากแล้ว ดึงกลับมาใหม่ เฮ็ดไปอยู่จั่งซั้นเอาไปเอามาบ่ได้ดึง มันสิไปของมันเองความคิดความรู้สึกก็อยู่ในกายเหมือนเดิม บ่ดึงกลับมาบ่คิดกลับมา นั่นแหละมันชิน มันเลยเป็น ตั้งมั่นหาประมาณบ่ได้ก็ว่า เป็น อัปปนาฌานก็ว่า หาประมาณบ่ได้ฌาน อารมณ์ที่เป็นหนึ่งเพ่งอยู่ในสิ่งที่เป็นอันหนึ่งเลยเป็นปกติไม่ใช่การเข้าไม่ใช่การออกเป็นแค่ความรู้สึกแซ่อยู่จังสั่นแซ่อยู่จนตายพุ่นก็ได้ นั่นแหละมันทั้งเป็นของมันดอกแต่ว่าอาศัยการฝึกถ้าผู้ใดจับหลักถูกต้องเข้าใจแล้วนั่น สองสามเดือน บ่มีปัญหาเลยอยู่เฉพาะตนนั่นแหละ ผู้ใดเข้าใจแล้วมันยุ่งกับไผแล้วนี่เอานี่อยู่แต่กับสี่ล่ะ มีงานหยังเฮ็ดไปในงานแต่ว่าบ่มีอารมณ์ในงาน เออคุยกันเรื่องใดก็คุยกันไปคุยแล้วก็แล้วไปบ่แต่ว่าบ่เก็บให้มันเกิดอารมณ์ในเรื่องที่คุยเนี่ยมันอยู่กับตนเองจังซี่ ตามีหน้าที่เห็นรูปจำรูปสัญญา สัญญานี่เป็นของละเอียด คำว่าสังโยชน์สิบแปลว่าสัญโยชนะ ความรู้สึกเก่าๆหรือสัญญาอารมณ์เก่าๆอันเป็นเขี้ยวอันอันเป็นตัวตัวดึงตัวเหนี่ยวตัวรั้งตัวผูกตัวพัน สัญโยชนะเด้ภาษาแต่งภาษามันอะแท้แต่ว่ามันแปลมาเป็นสังโยชน์แล้วก็ว่าสังโยชน์ นั่นแหละเพิ่นที่หลวงตาเพิ่นบอกไว้สัญญานี่ ละเอียดนะเนี่ยสัญญาเนี่ยละเอียด บางทีเห็นว่าเพิ่นว่าสัญญาเวทิตนิโรธคือหยัง นั่นแหละสัญญาก็คือตามีหน้าที่จำรูปบุคคลสัตว์สิ่งของ หูมีหน้าที่ฟังเสียงเสียงนั่นเสียงนี่เสียงเป็ดเสียงไก่มันรู้นะ จมูกมีหน้า มีหน้าที่จำหยังก็จำกลิ่น ร่างกายมีหน้าที่จำความรู้สึกร้อนหนาว ใจมีความรู้สึกหยัง ใจมีหน้าที่หยัง จิตกับใจนั่นเดียวกันนั่นแหละ มีหน้าที่คิด แล้วเราสิไปควบคุมมันเฮ็ดหยังเพราะเรารู้จักแล้ววิธีมันก็คือว่าต้องทำความรู้สึกอยู่ในกายแล้วก็เป็นความรู้สึกเดียวหลวงปู่ดูลย์เพิ่นว่าจิตหนึ่ง จิตกับผู้รู้ผู้รู้กับจิตก็รู้สึกตัวนี่แหละ เออแล้วมันสิรู้เข้าไปอีกดอกสมถะกับวิปัสสนาเลยเป็นของคู่กัน เออนี่ความรู้สึกหนึ่งอยู่นี่ ตัววิปัสสนาคือการเห็น เข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละเรียกว่า สมถะภาวนาเนี่ยทำให้เกิดขึ้นทำให้จิตตั้งมั่นเกิดขึ้นภาวะแบบความรู้สึกนี่มาเกิดขึ้นตรงนี้ นี่ภาวนาเกิดขึ้นอยู่นี่ เออวิปัสสนาคือการเห็นระบบ ถ้าจะคิดมันก็คิดไปในความเป็นอนิจจังอนัตตานั่นสรุปลงเกิดดับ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 คิดไปแล้วทุกสิ่งอย่างบ่เป็นของตนแม้กระทั่งจิตคือความคิด ไปจังซี่บัดนี้จิตเลยบ่เป็นจิตเลยบ่เป็นหยังละเป็นสัตว์ที่นำเข้ามาเว้าให้ เกิดความเข้าใจซื่อๆเด้บ่มีหยังเด้ความจริงมันน่ะ และจิตมีหน้าที่คิดถ้าบ่ว่าจังซี่ก็บ่เข้าใจ คือว่าลองคิดถึงบ้านดูปั๊บเห็นแล้วนั่นแหละจิตอยู่จังซั่นเป็นแบบนั้นเออคือการจำบาภาพบ้านคิดถึง บุคคลที่รักผู้ใดผู้หนึ่งลูกหลานพ่อแม่ คิดถึงบุคคลที่เกลียดนี่นั่นมันก็มีหน้าที่จำของมันแต่ถ้าเฮาบ่นึกคิดปรุงแต่งต่อมันก็ดึงกลับมาพี่ ดึงกลับมาอยู่ในความตั้งมั่นอันเดียวนี่ ต่อไปมันจะคิดไปเองของมันมันก็คิดไปแต่ความรู้สึกบ่ออกจากกายมันจบอยู่หม้องนี้นึงเด้ มันบ่ได้มันบ่ได้สลับซับซ้อนลึกล้ำตามที่เฮาได้ยินได้ฟังส่วนมากมันเป็นพวกจินตนาการเอามันก็เลย บ่เข้าใจคำว่าปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะรู้สึกตัวมั่งจิตหนึ่งมั่งก็ว่าไป ส่วนมากคนมันไปปรุงแต่ง <coughs> ปรุงแต่งสัญญานี่แหละจากการได้ยินได้ฟังได้อ่านได้จดได้จำมา เฮ็ดจังได๋สิละสัญญาได้นะอย่าคิดนั่น เห็นบ่คิด ทีแรกเริ่มต้นแรกก็ต้องควบคุมตาซะก่อนตาหูจมูกลิ้นควบคุมก็แค่ว่าเห็นบ่คิด ได้ยินบ่คิด จนว่ามันมีความรู้สึกจนเกิดความชินเฉยชาไปแล้ว คิดกับมึงคิดไปโลดบัดนี้แต่ว่าพวกนี้ความคิดตัวนี้ที่เกิดขึ้นบ่ได้เกิดขึ้นจากการเห็น การได้ยินได้ฟังหยัง เออคิดขึ้นเอาเองเลยก็มี นั่นแหละจังว่ามันสะสมมาแต่หลายอสงไขยแล้วบ่ต้องบอกเรื่องศาสตร์ สะสมมันบ่หายไปไหนเด้แล้วแต่มันสิผุดขึ้น อยู่ซื่อๆความคิดก็เกิดขึ้นนั่นแหละ มันก็มีมันมีมาแล้ว จึงบอกว่าจิตมีหน้าที่คิดแต่ว่าถ้าเฮาบ่คิดตามสิ่งที่มันคิด เอาความรู้สึกมาเป็นเครื่องรับประกันตัวเองความรู้สึกที่อยู่กลางหน้าผากเฮานี่แหละนะพอ
ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวั ติ อายุวันโนสุขัง พะลัง
ภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสที ภวันตุเต
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวา